แอมแอมแอม เปลี่ยนมั่งก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็มีอะไรก็คือว่าอันนี้ ผมไม่รู้นะครับว่ามันถูกหรือผิดนะครับผมนะเพราะว่า เหตุการณ์นี้ผมบอกตามตรงผมยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอเท่าไหร่นะครับก็คือว่า ยังไงอะแป๊บนึงนะฮะรอลิฟต์ก่อน โอเคครับก็คือจะพูดก็คือว่าร้านอยู่บนตึกแล้วให้ไลน์แมนขึ้นไปเอาด้วยครับนะอยู่ชั้น4นะครับไอ้นี่ก็คือมาพูดเฉยๆครับผมยังไม่เคยได้รับแต่ว่าถ้าเป็นในห้างอะไรเงี้ยเราก็พอทำใจได้ใช่ไหมว่าขึ้นห้างแล้วก็เดินแต่ว่าไอ้ตัวคอนโดอย่างเงี้ย ผมเพิ่งเคยเจอจริงๆนะครับ ผมเพิ่งเคยเจอจริงๆนะ โอเคนะครับผมเขาก็มีป้ายบอกนะครับเห็นไหมเนี่ย ชั้น4เลยชั้น4กระซิบหน่อยเสียงมันสะท้อน <laughs> นะฮะก็คือว่าไอ้นี่ผม ไม่เข้าใจนะครับเอ้ยไม่ใช่เข้าใจเลยผมเข้าใจนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่า มันเป็นผิดกฎไหมสามารถยกเลิกได้ไหมถ้า มารับอาหารชั้น4อะไรเงี้ยไอ้นี่ไม่ทราบนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยมีประสบการณ์นะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับบอกผมด้วยนะครับผมนะก็ตรงนี้คือโทรมาแล้วชั้น4ไอ้นี่คือผมมารับครั้งแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีร้านในตึกอย่างนี้ด้วยนะครับผม นะแต่เราเดินทางเพราะว่าเขาก็มีป้ายบอกว่าขึ้นชั้น4เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยนะครับ นะเราก็เดินทางมาเลยดีกว่า เดี๋ยว เลี้ยวซ้าย
แค่นี้เหรอ ของแค่นี้เหรอ
ผมก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าร้านที่อยู่ในบ้านตัวเอง แล้วแดดร้อนๆจัดๆไม่มีที่ลม ไม่มีที่อะไรอะ หนีแดดอะไรเงี้ย คือยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ อันนี้ยังเขายังมีเก้าอี้ยังมีโซฟาให้เรานั่งนะครับ มันถือ <laughs> ผมว่ามันถือว่าดีกว่าที่จะไปต้อง ไปจอดรถข้างกำแพงแล้วหาพุ่มไม้อย่างเงี้ย โหลำบากกว่านะครับนะเพื่อนๆคนไหนที่ นะที่เคยเจอใช่ไหมว่าโอ้โหบ้านหลังเดียวอย่างเงี้ย โอ้โหต้นไม้ก็ไม่มีตัด <laughs> ตัดต้นไม้ทิ้งอะไรเงี้ยโอ้ ลมก็ไม่มีนะครับ คือบางทีทำนานไงนะถ้าทำเร็วไม่ว่าอย่างเงี้ย โอเคเราจะได้เดินทางกันแล้ว ก็ขอมาบ่นแค่นี้แหละครับผม นะครับนะ ก็ถือว่าไม่ได้นานสักเท่าไหร่ไม่ถึงกับนานจน หัวร้อนขนาดนั้นนะครับ โอเคครับผมต้องจากกันเพียงเท่านี้แล้วนะครับ นะ